โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่คู่สู่คนครับผม มา มาครับ กินข้าวนำเดียวครับมื้อนี้ โอ้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ขออนุญาตนะครับ ขาดบ่ได้จักเป๊ก พอเป็นกระใสครับ มีสนับสนุนการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ มา ขอโทษขออภัยนะครับ มา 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 พี่น้อง แจ่วข้นๆ เลยครับ มื้อนี้ก็ได้มาคือเก่าครับ เนื้อสันตับ พู้นนะ เนื้อเสือครับ มา พี่น้อง บ่ต้องก้อยละ เอาเลย เข้าคือเก่าครับมื้อนี้ อู้ คักๆ เลยครับพี่น้อง มา มา ไปนี่ก่อน มา ตับก่อนเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ นะครับ อู้ นี่เลยครับ อู้ เนื้อเสือครับ งามๆ นะครับ เนื้อเสือ โอ้ เสียงงูฮ้องนะครับ ครับนี่ เนื้อสันครับ จุ่มลงไปเลยครับพี่น้อง กระเทียมครับ ซดตับจังเลยนะ เอาเสือเข้าไปนำครับพี่น้อง คะน้าจักหน่อย ซดเลยครับนี่ โอ้ เดี๋ยวค่อยเอาเนื้อสันครับ อันนี้ขี้ริ้วมัน มา อู้ อะไรพี่น้อง จุลงไปแล้ว ละลายในปากเลยครับตัวนี้ เสือ มีแต่ก้อยเลยครับ สดเลยครับ เกือกตมไปเลยครับ เกือกตมไปเลยครับ อาบเพียไปเลย ผักใส่ครับเนี่ย คะน้าน้อย ตัวนี้คะน้าน้อยครับ มา เสือเข้าไปนำ เสือนะเกือกตม ขี้ริ้วห่อตับจังเลยครับพี่น้อง ขี้ริ้วห่อตับ เนื้อสัตว์งามดี สดๆ เลยครับ เอาแบบลูกเต๋าครับบัดนี้ ชิ้นลูกเต๋า มาคำนี้ ตับ เสือลงไปนำ เสือตับ ชิ้นลูกเต๋าลงไป อ๋อ โอ้ ฟ้าฮ้องครับพี่น้อง ละลายในปากครับตัวนี้ ผักใส่ครับอันนี้ แซ่บ คำนี้ครับ คุย